เจอส่วนมากผมจะสรุปให้ฟังว่าข้อดีเจออะไรบ้างอย่างแรกครับผมเล่นเกมหายห่วง 10 เต็ม 10 เรื่องกล้อง สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาอัปเดตนะครับผมในตัว iPad mini 6 นะครับในการเล่นเกมครับพีจะพูดนะครับผมเรื่องเล่นเกมโดยเฉพาะเลยครับกับ iPad mini 6 นะครับที่พีนะครับผมประสบเจอจริงๆครับผมในการใช้งานนะครับส่วนมากที่พีใช้งานมาคือพีประทับใจจริงครับกับตัว iPad mini 6 อย่างแรกที่เป็นข้อดีที่พีเจอนะครับเวลาพีเล่นเกมครับมันจับแล้วมันพอดีมือมากมันกดมือพอดีเลยครับผมในการใช้งานเราแตะตำแหน่งไหนก็สามารถกดได้ยิงเป้าอย่างไรคือดีมากเล่นเกมครับพีจะขอพูดเรื่องเกม ROV ก่อนแต่ก่อนครับพีซื้อมาครั้งแรกของตัว iPad mini 6 นะครับมันเล่นเกมแล้วมันจะมีขอบสีดำนะครับด้านข้างครับแต่ตอนนี้ครับผมเป็นเวอร์ชั่นที่ผมชอบมากล่าสุดเลยอัปเดตแก้ปัญหาแล้วครับ ROV อัพแล้วครับผมเห็นไหมว่าตัว iPad mini ครับตอนนี้คือ ROV เล่นเกมได้เต็มจอไหลลื่นทุกอย่างปรับได้สูงสุดนะครับผมนี่เลยนี่ครับปรับได้สูงสุดนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับคือเล่นเกม ROV ตอนนี้ปรับได้สูงสุดหน้าจอทุกอย่างเต็มจอดีมากครับผมในการใช้งานนะครับพี่เล่นเกมมาเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 Wi-Fi 2.4 กับ Wi-Fi 6 ถือว่าเล่นเกมตอบโจทย์มากครับ ROV ปิงน้อยมากครับจริงๆอ่ะมันอยู่ที่เน็ตของเราแหละแต่จริงๆอ่ะพี่เล่นมาไม่เคยมีปัญหาเรื่องปิงสักทีครับเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ที่บ้าน 5G นะครับก็ถือว่าโอเคมากครับในการใช้งานนะครับ แล้วก็ที่พีเล่นเกมอีกครับเกม PUBG Mobile คือปรับได้เป็น Ultra High Def นะครับถือว่าตัวนี้เล่นเกมคือโอเคมากครับดูครับนี่เห็นไหมครับว่าในการเล่นเกมครับตัวนี้คือ Perfect มากเลยครับนี่ เลยครับเห็นไหมว่าเล่นเกมสามารถปรับเป็น Ultra High Def นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยว่ามันปรับได้จริงนะครับคือ PUBG Mobile นี้ใครเอาไปเล่นเกม PUBG Mobile คือเจอ scope ก็ถือว่าโคตรดีเลยครับกับตัวนี้ นี่ครับกราฟิกนี่ครับปรับได้เป็น Ultra High Def นะครับถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับปรับเป็นโหมด Soft Light โหมดอะไรก็สามารถปรับได้ครับได้อย่างไหลลื่นครับผม แล้วก็เกม Apex Legends นะครับก็สามารถนะครับผมปรับได้สูงสุดเป็นต้นฉบับถือว่าสูงสุดของเกมเลยครับผมในการใช้งานผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากครับกับตัว Apex Legends นะครับที่ผมใช้งานมาเพราะว่าเกมนี้ภาพมันโคตรสวยยิ่งมาเล่นกับ iPad mini ซึ่งเป็นตระกูลนะครับ CPU A15 Bionic ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับในการใช้งานนะครับใครเอาไปเล่นเกมผมว่าตัวนี้คือตอบโจทย์สำหรับปัญหาผมไม่ค่อยเจอครับจะเจอแค่เล่นไปแบตมันหมดเร็วแค่นั้นครับที่ผมเจอนะครับผมในการใช้งานครับทุกอย่าง perfect มากครับ Apex Legends คือเต็มจอนะครับผมในการใช้งานนะครับแล้วก็เกม Genshin Impact ครับถือว่าเต็มจอดีเกือบหมดครับพวก พวก Free Fire Map นี้ครับผมคือเต็มจอหมดแล้วครับ ปัจจุบันนี้ในการเล่นเกมกับตัวนี้คือมันเต็มจอทุกอย่างครับ ถ้าใครในปีพศ 2565 ในปีนี้หรือว่าปี 2022 ถือว่าเล่นเกมตัวนี้คือเป็นทางเลือกที่ดีมากครับกับ iPad mini 6 ในการเล่นเกม ถือว่าตอบโจทย์จริงๆครับในการใช้งานนะครับ ผมชอบจริงนะ เอาตรงนะตัว iPad mini 6 ถือว่าเล่นเกมนะตอบโจทย์ผมมากดังนั้นผมมาพูดให้ฟังว่าเอ๊ะใครที่กำลังตัดสินใจเล่นตัว iPad mini 6 เล่นเกมดีไหม บอกเลยว่ามัน perfect ผมให้ 9.5 เต็ม 10 แล้วกัน ถ้าใครเอาตัวนี้มาเล่นเกมครับ ยืนยันว่าดีจริงครับ ไม่ได้อวยครับ เพราะว่าผมซื้อมาใช้เองครับ ดังนั้นผมก็พูดตรงไปตรงมาครับ เรื่องแบตนี้ก็แบตก็หมดเร็วครับ ถ้าเราเปิดกราฟิกสูงสุดนั้นก็ปรับกราฟิกกลางๆ หรือว่าสูงได้ครับ แต่ก็จริงๆนะแบตเตอรี่ไม่ต้องไปเสียอะไรมากครับ ชาร์จแบตเล่นก็ได้ครับ ผมก็ชาร์จแบต บางทีนะผมก็ชาร์จ แต่แนะนำครับไม่ต้องชาร์จ แต่จริงๆมันชาร์จเล่นได้ แต่ผมไม่ค่อยชาร์จครับ เพราะว่าความร้อนทำให้ frame rate ครับมันตกลง แต่จริงๆนะ iPad เนี่ย frame rate ไม่ค่อยตก แม้ว่าจะบันทึกวิดีโอหน้าจอหรือว่า cast เกมครับ กับตัว OBS ผ่านตัว Type C ครับ เสียบเข้าสายโดย Capture Card นะครับ เสียบไปปั๊บ เฮ้ย frame rate ไม่ตก หรือว่าบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ ในตัว ฟังก์ชันของโปรแกรมของมันเลยครับ ก็ไม่ตกนะครับ frame rate ถือว่าตอบโจทย์ผมมากครับ ในการเล่นเกมของ iPad mini ในปีนี้ ROV ปรับได้สูงสุด Free Fire Map ปรับได้สูงสุด Apex Legends ปรับได้สูงสุด PUBG ปรับได้สูงสุด ทุกเกมหายห่วงครับ กับการเล่นเกมในปีนี้อัปเดต ตั้งแต่ซื้อมาผมว่าปัญหามันเยอะมาก แต่ตอนนี้ปัญหาไปแก้มาแล้วครับ ผมเต็มจอทุกเกม แล้วก็ frame rate นิ่งดีครับผมในการใช้งานปัญหาที่จอย้วยใช่ไหมในการเล่นเกมไม่เจอนะครับ touch คือดีติดมือจอสีสันสวยงามมากเปิดแสงสู้แสงดีครับผมว่าทุกอย่างตัวนี้คือมัน perfect มากครับในการใช้งานนะครับผมในการเล่นเกมนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยนะสวัสดีขอบคุณครับ